สวัสดีครับทุกคนผมอิงนะครับในวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Line Rangers ในคลิปที่ แปด นะครับผมมา หลังจาก ไอ ดี หลักเสร็จแล้วเรามาต่อกันที่ ไอ ดี รองนะครับผมและแล้วนะตอนนี้ฮะจากคลิปที่แล้วนะฮะ ไอ ดี หลักณปัจจุบันผมเล่นในมือถือกำลังฟาร์มตังอยู่จะได้เอาไปอัปเกรดอุปกรณ์ต่อนะกำลังฟาร์มตังอยู่นะฮะฟาร์มแม่งแบบคือด้นแบบเล่นสดๆเลยนะผมฟังมันอย่างนี้เลยนะผมมาเรามาเริ่มเลยก็แล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมมาผมขอ สักไม่ขอดีกว่านะขอแล้วเดี๋ยวมันไม่ได้นะฮะเออโอเคมา เอ้ยเข้าเร็วๆสินะอยากสุ่มแล้วนะผมเกียร์คริสต์มาสนะผม มาเลยนะผม ก็เหมือนเดิมนะผม เจ็ดพัน รูบี้นะผมใน ไอ ดี หลักก็ไปแล้ว ไอ ดี รองก็ตามมานะผมไปพร้อมๆกันนะฮะยกเว้น ไอ ดี ลูเดียส ไอ ดี ลูเดียสผมขี้เกียจดองเพชรนะอ่ะเอาตุ๊กตามากอดด้วยเผื่อเพิ่มโชคนะผมมันเพิ่มยังไงวะมาเริ่มเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวนะอาชีพอยู่นะ โอเคอาชีพอยู่นะมา พร้อมนะเดี๋ยวแป๊บนึง ลีลาจังวะแทนที่จะเริ่มเล่นสักทีเอ้ยฮะ อันนี้คือคลิปที่เพิ่งอัดใช่ไหมโอเคเช็คคลิปไปเฉยเช็คคลิปไปเฉยอ่ะโอเคมา เริ่มไปลุยนะผมมา ไอ ดี รองได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะหลังจากที่ ไอ ดี หลักได้สุ่มไปใช่ไหมก็ถือว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะได้เกียร์เจ็ดดาวขึ้นมาหกชิ้นนะผมใช้ไป เจ็ดพัน รูบี้มันก็ ยังพอเราได้นะแต่อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมอะไรเออก็ ไอ ดี นี้ก็ขอดีๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเริ่มมาแม่งก็ห้าดาวทุกชิ้นแล้วโอ้ยผมต้องสุ่มจนกว่าจะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รูบี้นะครับผมก็ อย่าอย่าโอ้ย ไอ ดี รองมาแต่เริ่มเลยว่ะ รองเท้าคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์อืม ไอ ดี รองมาแต่เริ่มเลยว่ะ สี่ร้อย รูบี้แรก ไอ ดี รองก็มาให้เห็นแล้วอะมามันมาแล้วมันมาแล้วหนึ่งชิ้นมาแล้วหนึ่งชิ้นนะผม ไอ ดี หลัก เจ็ดพัน รูบี้ได้ไปหกชิ้นนะหกชิ้นที่ว่านี่คือเกียร์เจ็ดดาวขึ้นไปจากการสุ่มกาชานะผมได้มาหกชิ้นนะครับผมสำหรับ ไอ ดี หลักนะมาดูกันว่า ไอ ดี รองจะได้กี่ชิ้นนะผมขอเยอะๆหน่อยก็ได้นะเออ ผมต้องสุ่มจนกว่าจะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รูบี้นะครับผมผมถึงจะ ต้องสุ่มจนกว่าจะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คือผมมีเพชร แปดพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมผมต้องสุ่มจนกว่าจะถึงเออ ผมต้องสุ่มจนกว่ามันจะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะเออมันถึงจะใช้ไปครบ เจ็ดพัน รูบี้พอดีนะครับผมนั่นแหละผมต้องสุ่มจนกว่าจะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รูบี้นะผมมันถึงจะครบ เจ็ดพัน รูบี้พอดีมาเราเปิดกันต่อไปนะผมเปิดแบบเปิดยาวเลยนะแล้วผมดีใจเสียงดังมากไม่ได้ด้วยผมดีใจเสียงดังมากไม่ได้ด้วยนะผมเพราะตอนนี้มันห้าทุ่มแล้วนะมันดึกแล้วนะผมเออแต่ผมว่า ผมดีใจเสียงดังมากไม่ได้เพราะมันดึกแล้วนะฮะเออแต่ว่าผมเลือกมาเปิดเวลานี้เพราะว่าคืออยากเปิดนะผมเพราะว่าคือ ขี้เกียจรอแล้วเปิดเลยก็แล้วกันนะผมแล้วก็ผมว่างอัดคลิปวันนี้พอดีนะฮะคือ คือตอนนี้มันว่างอัดคลิปพอดีก็เลยเอออัดคลิปสักหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเป็นเวลาอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยว่างแล้วและยิ่งช่วงนี้ช่วงเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบสี่เนี่ยสอบกลางภาคด้วยนะผมเออผมเลยแทบไม่มีเวลาว่างอัดคลิปเลยในเมื่อมีเวลาว่างแล้วก็เออมาอัดคลิปเลยก็แล้วกันนะผมนั่นแหละแล้วก็พออัดคลิปวันนี้เสร็จปุ๊บวันที่เหลือผมก็ไม่น่ามีเวลาว่างแล้วเพราะว่าคือมัน มันไม่มีเวลาว่างแล้วว่าเออมันมีเวลาว่างแค่วันนี้ผมก็เลยเออไหนๆก็มีเวลาว่างแล้วงั้นก็อัดคลิปเลยก็แล้วกันนะผมอัดคลิปเปิดกาชาเลยก็แล้วกันนะฮะก็เลยได้มาอัดวันนี้นี่แหละนะผมเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ได้เลยเนี่ย หามา หามาสี่ร้อยรูบี้นะเอ้ย ขอของดีหน่อยให้ตายเถอะเอ้ย ปึ๊บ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 โอ้โหมีแต่กระดิ่งแต่ก็ดีแหละนะผมเอากระดิ่งมาเยอะเลยนะผมกระดิ่งผมต้องการค่อนข้างเยอะนะฮะ จริงๆก็จะเอาไปทำไมเยอะขนาดนั้นก็ไม่รู้เอาเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวบ้างดิ นั่นไอดีหลักว่าซวยนะดูทรงแล้วไอดีรองแม่งซวยกว่าอีกนะครับผมไอดีรองแม่งหนักนะไอดีรองชักจะหนักนะไอดีรองอ่ะอ่า ค่อยคุยกันได้หน่อยเกียร์ธนูอันนี้อืม ผมจะใส่ให้บาวมายากลไม่ต้องคิดเยอะเลยเกียร์เกียร์นี้ผมใส่ให้บาวมายากลแน่นอนไม่ต้องห่วงอ่ะจัดไปได้ธนูศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาสมานะผมตอนนี้ได้เกียร์เจ็ดดาวขึ้นไปมาแล้วสองชิ้นนะครับผมอ่ะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอยู่นะมา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะผมยาวไปยาวไปนะผมผมจะ คือผมแบบกดอ่ะรอรัวแล้วอ่ะรัวแบบปื๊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 บอันนี้ก็รัวเกินไปนะผมค่อยๆกดบ้างก็ได้นะผมไม่ต้องรีบนะอ่ะได้ไปแล้วสองชิ้นนะผมโอ้ยแล้วตอนนี้แม่งเล่นลำบากมากเลยนะคือผมต้องกดในมือถือไปด้วยกดในคอมไปด้วยเนี่ยนะเออนั่นแหละในมือถือก็กำลังฟาร์ม stage พิเศษอยู่ในคอมแม่งก็กำลังกดเอ้ยเออนั่นแหละในมือถือฟาร์ม stage พิเศษอยู่ในคอมก็กำลังสุ่มกาชาอยู่คือแบบไม่ต้องมากดสองจอพร้อมกันคือแบบก็ลำบากดีนะครับผมทำไมชีวิตต้องมาวุ่นวายเงี้ยไข่ด้วยไปกันต่อครับผมปึ๊บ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 นะครับผมเอ้ยเอามาบ้างดีนี่มัน สามพัน รูบี้นะยังได้มาแค่สองชิ้นเองอะ โอ้โห ตายหาในงานนี้ เอ้ยโอ้เอ้ยโอเคสามชิ้นแล้วผมอุ้ยปืนนี่แล้วเหรอเดี๋ยวปืนนี้ผมใส่ตัวบินเลยไม่ต้องคิดมากนะฮะตัวบินตอนนี้มีตัวเดียวอยู่นั่นก็คืออลิสบินนะไอดีรองยังไม่มีตัว คือไอดีรองอะมีตัวโกโก้บินแล้วแต่ว่าคือ <laughs> เรียกว่าโกโก้บินเฉยเลยไอดีรองอะมีตัวช้างบินแล้วแต่ว่าคือยังไม่โหดยังไม่เอามาใช้ก็ใช้ตัวโคนี่บินไปก่อนเดี๋ยวใส่ให้ตัวโคนี่บินแน่นอนไม่ต้องห่วงนะผมโอเคไปต่อนะผมไอโคนี่อลิสบินนะไม่ใช่บินดูนะเอออ่ะตอนนี้ได้มาสามชิ้นแล้วนะผมขอเยอะๆกว่านี้หน่อยไม่ได้ไงเนี่ยมันดูน้อยไปอ่ะ อยากได้สัก อ่ะอ่ะขอหกชิ้นเท่าไอดีหลักก็ได้ไหมเอามาเหอะนะอ่ะตอนนี้ได้มาสามชิ้นแล้วอย่างนั้นผมขอหกชิ้นเท่าไอดีหลักผมพอใจแล้วเอ้ยเมื่อไอเมื่อกี้เล่าโลเตรียมก็ได้อยู่นะนี่นี่นี่ไอเล่าโลเตรียมก็ถือว่าใช้ได้ใช้งานได้อยู่นะผมอืม ได้อยู่ได้อยู่เปิบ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 เอ้ยเอ้ยโอ้โหนะ ไปกันต่อครับผมรัวๆเลยครับงานนี้งานนี้รัวเลยเออเออเปิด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 เฮ้ยแต่ไอ้กระดิ่งเมื่อกี้ค่าเยอะอยู่นะกระดิ่งนี่ลดแร่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทับจนแม็กเนี่ยลดแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกระดิ่งลดแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคนะหายากอยู่เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้ตัวใดสักตัวหนึ่งแหละนะผมเออ จัดไป สุ่มต่อกันยาวๆนะผม ปับปับ ปับ ปับเฮ้ยหลังๆมันเริ่มไม่ค่อยมาแล้วนะเฮ้ยผมเพิ่งได้มาสามชิ้นเองนะเว้ยนี่หมดไป สี่พัน รูบี้นะ ผมไป สี่พัน รูบี้แล้วได้มาสามชิ้นเองอะมันควรจะเฉลี่ยชิ้นละพันรูบี้ดิมันไม่ควรจะเยอะมากกว่านี้นะขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมขออีกได้ไหม เอามาอีกเอามา ส่งเกียร์ไหมฉันซะ ไม่มานะผมเอาแล้วมันเริ่มเกลือแล้วนะไอดีรองแหมเคยโชคดีเขาบ้างไหมเนี่ยไอดีรองเวลาเล่น พี พี ทีไรแม่งก็แบบนะ แพ้ตลอดนะผมไอดีรองเนี่ยเออเล่น พี พี เล่น พี พี อะไรก็แทบไม่เคยชนะเลยนะผมไอดีรองนะคือแบบมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรขนาดนั้นนะผมไอดีรองเนี่ย ไอดีรอง เดี๋ยวพี่ไม่ได้ใส่ลมนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่ได้สุ่มจะเหลือสองร้อยเหมือนไอดีหลักนะเราสุ่มจะเหลือแค่พันเจ็ดนะเว้ยแล้วมันก็ใกล้จะครบไปด้วย ผมเพิ่งได้มาสามชิ้นเองอะอีกสักชิ้นหนึ่งไม่ได้เหรอ เอ้ยไม่ไหวนะ โอ้ยมันสุ่มแค่แปดครั้งอะยกเลิกหนึ่งยกเลิกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะเก้าอะเลขเก้าแล้วกันนะฮะโอเคอ่ะ ยกเลิกเก้าครั้งอืมเปิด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 ไม่มีนะครับผมไอ้พวกบ้าเอ้ยขอมั่งดิ ขอมั่งขอมั่งปื้ออืมอืมเปิดเปิดเปิดนะฮะลองใช้สูตรพี่อาร์ตนายศิลปะดูนะผมเดี๋ยวรู้เลยนะฮะเดี๋ยวรู้เลยเปิดมา เปิด เปิด <laughs> เดี๋ยวแฮชแท็กเดี๋ยวรู้เลยนะผมไม่ช่วยนะผมเออโห หนึ่งพันรูบี้สุดท้าย โอ้โหแล้วเพิ่งได้มาสามชิ้นเองอะซวยกว่าไอดีหลักอีกนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเฮ้ยหนึ่งพันรูบี้นี่ขออีกสักชิ้นหนึ่งได้ไหมได้อีกชิ้นหนึ่งผมพอใจเลยจริงขอชิ้นเดียวพอนะ กูขอร้องขอชิ้นเดียวอีกชิ้นหนึ่งมา อีกชิ้นหนึ่งเกียร์เจ็ดดาวขึ้นไปอีกชิ้นหนึ่งอะมาดิ มีแต่กระดิ่งว่ะไอดีนี้ไปแล้วเนี่ย เอ้ยขออีกสักชิ้นหนึ่งเถอะ มาให้กูหน่อย มึงต้องให้กูทำยังไงถึงจะมาให้กูไอ้พวกบ้านี่เฮ้ยสี่ร้อยรูบี้สุดท้ายนะเว้ย สี่ร้อยรูบี้สุดท้ายเออเจ็ดดาวมาอีกสักชิ้นหนึ่งเอ้ยโอ้โห ครั้งสุดท้าย ไป ลุยครับ มาเปิด เปิด เปิดเปิดเปิดและก็เปิดนะครับผมโอ้โห ไอดีหลักได้มาหกชิ้นไอดีรองได้มาแค่สามชิ้นเองอะไอดีรองนี่หนักกว่าไอดีหลักอีกนะครับผมโอ้ยแม่งเอ้ย อ่ะไม่เป็นไรครับผมมา ดูดิวะ มันจะซวยถึงขั้นกล่องการันตีไหมไปเปิดฟึบ เออ ก็โอเคอยู่แหละมั้งนะ พอได้พอได้มามามา มาดูกล่องยี่ห้านะครับผมกล่องยี่ห้าลูบี้เปิดอ่าโล่ของคามูระโอเครอดตัวไปอย่างน้อยไม่ใช่เกียร์ ไม่ใช่เกียร์ หกดาวก็โอเคนะ มากล่องการันตี ไอดีรองเหมือนไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแต่ก็เออเอาเอาไปเถอะนะผมนะ โอเค เรียบร้อยนะอู้อัปเกรดธาตุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเต็มแม็กเลยนะผม มา ได้เวลาแล้วนะครับผมที่เราจะมา เอ่ออัปเกรดเกียร์สักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอแก้เกียร์ของบาวมายากลกับตัวอลิสบินนะครับผมเดี๋ยวขอแก้เกียร์สักครู่หนึ่งนะและเงินเงินหวังว่าจะพอนะไม่ใช่เป็นเหมือนไอดีหลักนะไม่เอานะเออขอถอดอุปกรณ์สักครู่นะ โอเคนะครับผมกว่าผมจะเคลียร์เกียร์เสร็จนะฮะวุ่นวายมากนะครับผม เคลียร์เกียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับผมและนี่คือเกียร์ของผมนะฮะ มาเริ่มดูแล้วก็กันอันนี้เหมือนเดิมนะฮะ ลูเดียสก็เหมือนเดิมนะฮะผม แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีนี่ครับผมใช้เป็นร่มของคางูระแทนนะครับผมเออมีอัปเกรดธาตุนะแต่อัพได้แค่ขั้นสองเพราะเคี้ยวผมหมดแล้วเออแล้วก็บอสมืดนี่เลยฮิจิคาตะ special ครับผมอัปเกรดธาตุธาตุมืด สวยงามนะฮะ ส่วนไอ้พวกนี้ก็อ่ะอันนี้ผมสลับนิดหน่อยนะผมอันนี้สองชิ้นนี้สองชิ้นแรกเนี่ยฮะเออคือสองชิ้นที่มันเคยอยู่ในมายากลมาก่อนตอนนี้ผมเอามาใส่ให้กินโทคีแทนส่วนมายากลผมตอนนี้ full set ยกเว้นช่องสุดท้ายถ้าช่องสุดท้ายได้เกียร์ของตกแต่งประดับคริสต์มาสมาอีกแล้วที่เป็นเกียร์ช่องท้ายอ่ะมันจะ perfect ที่สุดเลยจริงนะเออนี่นี่ธนูนะผมพลังชีวิตพลังชีวิตนะฮะและนี่ก็พลังชีวิตลดแร่ลดแร่ลดแร่อือหือเลือดอย่างเยอะและแร่ก็โคตรน้อยสุดยอดมากนะครับผมสำหรับบาวมายากลนะผมตัวบินก็ตามนี้เลยนะผมนี่ปืนนะผมเนี่ยเนี่ยปืนพลังโจมตีกายโจมตีกายลดแร่แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยเกียร์เซตนี้คือเกียร์ที่เหมาะสำหรับตัวบินบินดุโคดี้บินดุโดยเฉพาะเลยแต่มันไม่มามันจะเป็นตัวช้างนั้นมาแทนนะผมเออก็แอบเซ็งนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมผมเคลียร์เกียร์ได้ประมาณนี้นะฮะไม่ได้เคลียร์เกียร์ได้เยอะมากนะผม ว่าแต่ช่องท้ายมันมีเหล้า ผมมีเหล้าไหมไอดีนี้ อ้าวมีนี่หว่าขออัพก่อนแป๊บนึงขออัพเหล้าก่อน เรียบร้อยแล้วผมบาวล็อกนะฮะโหดขึ้นไปอีกขั้นนะผมก็ใส่เป็นเหล้านี้แทนนะผมก็จะเป็นการลดแร่เนาะคือมันโจมตี สิบเอ็ด ล้านเท่าเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือแร่มันลดลงไปเยอะนะผม ตอนนี้ ไอ ดี เริ่มเกิดและสุ่มเกมคริสต์มาสทีเดียว ไอ ดี เกิดเลยนะผมเสียดายผมอยากได้ครีมครีมเลียวหนามากเลยนะผมมันจะดีกว่านี้มากเนี่ยถ้าได้ครีมเลียวหนามานะผมจะมาใส่ช่องแรกเลยเออมันจะดีมากแล้วก็ช่องท้ายเป็นลดแร่เออของม็อบเนี่ยจะดีมากเลยแต่ว่าเสียดายไม่ได้นะผมก็ไม่เป็นไรอ่ะเกียร์ของ ไอ ดี รองจัดเสร็จแล้วนะผมก็คือโหดขึ้นเยอะเลยนะ full set ขึ้นมากๆนะผมไป warp ไปยัง ไอ ดี หลักนะผมจัดเกียร์กันต่อให้เสร็จแล้วก็จะได้จบกันนะผมโอเค โอ้โหทุกคนไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมเหนื่อยแล้วการจัดเกียร์เนี่ยแล้วไม่ใช่นะเงินกูแบบ มันทำไมวะมันหมดอ่ะเออปกติกูก็ไม่เคยเห็นมันหมดนะ มันหมดอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหเหลือเกียร์ให้อัพอีกบานเลยโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเงินก่อนก็แล้วกันนะและเดี๋ยวผมไปเคลียร์เกียร์นอกรอบเลยก็แล้วกันนะแต่บอกเลยโดยรวมแล้วทีมผมโหขึ้นเยอะแล้วครับผมตั้งแต่สุ่มเกียร์เซตนี้มานะฮะก็ทีมโหขึ้นเยอะโดยเฉพาะประเด็นหลักเลยนี่เลยตัวบิน ผมจะ พี วี พี ได้ง่ายขึ้นมากถ้ามีตัวนี้นะครับผม เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคครับผม มาก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมเข้าไปดู พี วี พี นะครับผม หรือว่าเกียร์ช่องหน้ามันมีอะไรให้ให้เลือกไหม เกียร์ช่องหน้าหรอ มันไม่มีอะไรที่มันใส่แล้วมันตรงสายที่มันคุ้มๆอ่ะเออไอ้นี่มันใส่ตรงสายคุ้มสุดละคุ้มทั้งเกียร์แบบค่าเกียร์แปดดาวเก้าดาวมันคุ้มหมดละเอ้ยเกียร์แปดดาวเจ็ดดาวมันคุ้มหมดละ เอาเป็นว่าก็ใส่แบบนั้นมาก่อนก็ทุยเอาเป็นว่าใส่แบบนั้นไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปจัดเกียร์รอบๆอีกทีนึงนะผมเนื่องจากว่าตอนนี้เงินหมดนะครับผมแต่ได้ตัวบินล่างมาก็ดีนะครับผมอ่ะโอเคครับผมยังไงก็ตามมาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย